น้ำกี่ขวดน้ำสองขวดร้อยแปดสิบ
เอาเอาเงยหน้าหน่อยสิล่ะพอก
อ่า ข้าวหลามนี่ข้าวเปล่าป่ะผมไม่ทันได้ดู
ไม่เอา
ตอนนี้แห้งนะ อืม อืมน้ำ ดื่มทั้งหมดนะฮะ นะขอบคุณมากครับ ข้าวเปล่า สี่ร้อยหนึ่ง น้ำไม่มีนะ ขอบคุณมากครับ สองร้อยขวด แล้วมีน้ำสองขวด ร้อยสามสิบ
เป็นไงบ้างครับลูกก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยไหมพี่ อร่อยไหมมากินบ่อยไหม
มีใบเดียวเหรอ
มาประจำเลยเหรอ
เอามาเลย พี่ มาเลย เนื้อลวกหนูได้ น้ำเยอะไหม
ครับน้ำเยอะ
เอาน้ำเยอะมาถ้วยนึง
ครับเยอะ
แล้วเอาเนื้อลวกมาถ้วยนึง สามถุงแล้วก็เส้นใหญ่น้ำสามถุงกลับบ้านนะคะ ทำปลาหมึกอร่อยเมียเขาย่างปลาหมึกอร่อยแต่ไม่เห็นทำต่ออีกเลย
เกาเหลา
และอันนั้นอ่ะ
เอาแค่เราอยากได้สักเนี่ยสิบโลเนี่ย พี่โหน่งแกบอกว่ามันเริ่มตันแล้ว มันได้ ประมาณตอนนี้เหลือประมาณเก้าสิบจากร้อยกว่า
ถ้าไม่กินเบียร์ไม่กินอะไรมันก็ไม่อ้วน
ชาติที่นี่
เฮียค่ะ
อร่อยเนาะ
ค่ะ
เขาขายแพงไหม
ไม่
เราซื้ออะไรกลับบ้านบ้างครับวันนี้
ถูกกว่า ซื้อมะละกอกลับบ้าน เก็บตังค์เลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองเหรอมากินกันบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
เออเป็นลูกค้าประจำกันเลยเหรอ
ใช่
วันนี้กินกี่ชามแล้วครับเนี่ย
อันนี้เพิ่งเริ่มค่ะ
ลุงกับป้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เปิดมานานยังครับ
ได้ปีเศษ
อืมนึกยังไงถึงมาขายก๋วยเตี๋ยวชามยี่สิบบาท
คือเกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไร
อืมก็คือลุงขายป้าเสิร์ฟป้าเสิร์ฟลุงขายประมาณนี้เลย
คือผลัดกันไป
แล้ว อ๋อแล้วเป็นธุรกิจยังไงครับตอนนี้
ครอบครัว
อ๋อ
คือพี่ๆน้องๆอ่ะ
ช่วยกันทำ
รวมตัวช่วยกัน เพราะว่าเขาก็เกษียณมาผมก็เกษียณมา
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออก๋วยเตี๋ยวเรือเขาไปหาสูตรมาเขาทำสูตรเสร็จแล้วก็ตั้งยี่สิบกับสี่สิบ
อืม อืม ครับ
แล้วมีเกาเหลาห้าสิบ
อืม
ถึงเนื้อจะขึ้นอะไรก็เราก็คงเดิม
นี่อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเนี่ย
เออผมหกสิบเก้า
อ๋อแล้วคุณลุงล่ะครับ
เจ็ด
อ่ะคุณป้าล่ะ
เจ็ดสองแล้ว
นี่หกสิบเอ็ด
โอ้โห แล้วสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยหมูเอยเนื้อเอยมันแพงเนี่ยลุงขายได้ไงยี่สิบบาทลุงได้อะไร
ก็มันเป็นความสุขนะ
อืม
เพราะว่าไงคือคนมากินเคยกินยี่สิบบาทอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าเขาก็มา
อืม
แต่ส่วนมากเขาจะกินชามใหญ่เพราะว่า
ครับ
ยังไงคือ สั่งเขารู้ว่าคนเยอะ
อ๋อเรา
เขาก็เลยสั่งทีเดียวเอาเป็นชามใหญ่
อ๋อ ครับ เราไม่อยากอยู่เฉยแล้วเนาะเราจะเจอลูกคงลูกค้า
ครับ เออและอีกอย่างคือเป็นบ้านของตัวเอง
ครับ
มันก็ ง่ายๆหน่อยไม่ต้องไป ตลาดนัดหรือว่าอะไรเงี้ย
อืมทำแล้วมีความสุขก็ทำไป
<laughs>